เป็นไงบ้างเพื่อนเดินมาตั้งไกลเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกฉันชินแล้วแล้วแกเป็นไงบ้างซื้อมอเตอร์ไซค์มาจะครบเดือนแล้วนี่ก็ดีนะขับสบายดีวันหลังแกมาหาฉันไหมล่ะไม่เป็นไรฉันเดินมาทํางานเหมือนเดิมนี่แหละถือว่าได้ออกกําลังกายด้วยแต่แกเก่งอะเนี่ยทํางานแป๊บเดียวได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วอืมใครบอกว่าฉันเอาเงินที่ทํางานมาซื้อรถคันนี้เนี่ยกําไรเว้ยกาไรอะไรวะ แกจำเว็บที่ลุงเอกเคยแนะนำได้ปะฉันแจ็คพอตแตกไปหลายรอบก็เลยได้คันนี้มาแกไม่ลองเล่นดูบ้างอะไม่เอาอ่ะของแบบนี้ไม่ทําให้ใครรวยหรอกเงินร้อยมันอยู่ได้ไม่นานแกเลิกได้ก็เลิกนะคนไม่มีดวงแบบแกจะไปเข้าใจอะไรถ้าแกไม่เล่นอะก็อยา่าขัดล่าคนอื่นฉันไปละ่ะเจอข้างใน อิฟพับเครื่องทำไมไม่กินข้าวอะ่ะกินแค่มาม่าจะอิ่มหรอฉันไม่มีตังแล้ว,วดิพิหารฮะนี่มันเพิ่งต้นเดือนเองนะก็ใช่ไงแต่ฉันเอาเงินไปเติมเว็บที่ลุงเอกชวนเล่นนะดิเติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้คืนเลยไหนจะนี่ที่ยืมเจ๊น,น่องมาอีกดอกโคตรโหดเลยอะ่ะเยอะเลยเหรออิฟรวมต้นก็เป็นหมื่นอยู่อะ่ะ ตอนนี้นะแค่เงินซื้อข้าวยังไม่มีเลยอะพี่พี่ว่าเราเลิกเล่นเถอะของแบบนี้ไม่ทําให้ใครรวยหรอกฉันก็คิดอย่างนั้นแหละเข็ดแล้วจริงพี่แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะไปหาเงินได้จากที่ไหนอะพี่พอจะช่วยฉันได้ไหมเดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกฉันคืนให้พี่เลยพี่ก็พอช่วยเราได้นะแต่ให้ช่วยทั้งหมดอนะพี่คงช่วยไม่ไหวขอบคุณมากนะคะพี่หานไม่เป็นไรถือว่าช่วยกัน ยังไม่กินข้าวไใช่หรอไปสั่งสิเดี๋ยวพี่จ่ายให้โหให้ฉันยืมเงินแล้วยังเลี้ยงข้าวอีกฉันจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยไม่เป็นไรพี่ก็ช่วยเท่าที่พี่ช่วยได้นั่นแหละงั้นฉันไม่สั่งข้าวก่อนนะพี่ว่าไงกันหานฉันมีเรื่องจะให้ช่วยว่ะ เรื่องอะไรวะฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหมแกจะเอาไปทําอะไรอะ่ะเออนะ่าฉันจำเป็นจริงๆขอยืมหน่อยนะเดี๋ยวสิ้นเดือนอยังคืนแน่ฉันเดือดร้อนอยู่นะเว้ยโอเคเดีฉันโอนให้เลย มีอะไรวิ่งหน้าตั้งมาเลยเนี่ยชฉันติดเงินแกฉันยังไม่มีให้นะเว้ยเอางี้ฉันจะขายมอไซค์ต่อให้แกแกก็หักหนี้ฉันไปเลยปเปแล้วขอเพิ่มอีกนิดหน่อยงั้นฉันขายให้แกครึ่งราคาก็พอไม่เป็นไรแต่ฉันซื้อต่อแกราคาเต็มที่แกซื้อมานั่นแหละหรือว่าช่วยกันจริงเหรอเพื่อนขอบคุณมากเลยนะ อืช่วยได้ก็ช่วยยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันมั้งแต่เด็กก็นี่งั้นแกเอาไปใช้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเดินไปทํางานเอาจะเดินทำไมาให้เหนื่อยก็ไปพร้อมฉันนี่แหละยังไงที่ทํางานก็อยู่ที่เดียวกันอยู่แล้วอืมตอนแรกที่ฉันเล่นในเว็บนั่นอะ่ะมันก็ได้อยู่นะแต่พอหลังๆมีแต่เสียก็เลยต้องไปกู้เขาเพิ่มฉันก็เคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิอกอะ่ะเฮ้ยแต่ถ้าฉันได้อะ่ะมันก็คืนทุนเลยนะเวย้ยไอก้กัน แกเชื่อฉันเถอะฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนนะฉันเลยเตือนเออนะ โอการยังไงไอหานแกช่วยฉันหน่อยดิอะไรช่วยอะไรแกโอนเงินให้ฉันสองพันไดไหมฉันไม่มีเงินจ่ายดอกเขาอะไรฉันตึงโอนให้แกไปนี่ก็มันไม่พอ่จ่ายเจ้านึงก็ยังเหลืออีกเจ้านึงรอบนี้ยังช่วยแกไม่ได้ว่ะฉันไม่มีจริงๆนี่แกจะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอฉันไม่มีจริงๆกับเพื่อนเออแกจำไว้เลย อ oh. ไอกันเราวะวังหน่อยดีวะเดี๋ยวของก็เสียหายหรอกแล้วแกไปทำอะไรมาทำไมสภาพเป็นแบบนี้แกไม่ต้องมาถามนี่เลยก็พวกแกไม่ช่วยฉันไงแล้วนี่อย่าบอกนะว่าแกโดนเจ้านี่ทำร้ายมาก็เออดิมีความสุขมากไม่หละเห็นฉันเป็นแบบเนี้ยที่หลังก็ไม่ต้องเรียกตัวเองว่าเพื่อนเลยเห็นคนเดือดร้อนแล้วไม่ยอมช่วยเนะี่ยไอกัน ฉันไม่มีจริงๆไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยแล้วที่ผ่านมาฉันก็ช่วยแกตลอดไม่ใช่หรอแล้วไงอ่ะใครๆก็พูดได้เว้ยฉันดูที่การกระทำ พี่หานที่เห็นนี่ยังถึงจะคบกันตั้งแต่สมัยเรียนจนทํางานแต่เวลาเพื่อนเดือดร้อนแล้วไม่ยอมช่วยก็อย่าเรียกว่าเพื่อนเลยมันเสียปากนี่พี่กันเขาว่าพี่ป่ะเนี่ยคบกันตั้งแต่ตอนเรียนแล้วก็มาทํางานด้วยกันอีกน่าจะมีพี่คนเดียวปะไหนพี่ขอดูอีกรอบหน่อยอะไรวะแค่ไม่ให้ยืมเงินครั้งเดียวพี่กลายเป็นคนแย่ขนาดนี้เลยเหรอ อย่าไปสนใจเลยพี่ช่วยเท่าที่ไหวคนอื่นที่เขารู้จักพี่เขามองออกหมดหลยพี่ยังเคยช่วยฉันเลยทั้งๆที่เราแค่อยู่แผนกเดียวกันไม่ได้รู้จักนานเท่าเขาด้วยซ้ําใช้เงินไม่เป็นแล้วมาโทษคนอืน่นใช้ได้ที่ไหนพี่ แกเป็นไรอ่ะฉันปวดท้องว่ะนี่แกโดนมาอีกแล้วเหรอทำไมมันหนักกว่าเดิมวะอ๋อแค่ไม่ใจดองทํากันขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วยงังมีเจ้าอื่นอีกไหมเยอะปะไม่มีอ่ะแค่เจ้านี้ดอกก็เกือบหมื่นแล้ว ครั้งนี้ฉันจะช่วยแกเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้ามีรอบหน้าแกก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันขอบใจมากนะหานฉันรู้ว่ายังไงแกก็ไม่ทิ้งฉันอืมฉันว่าแกไปหาหมอเถอะสภาพดูไม่ได้เลยเนี่ยอมาฉันช่วยระวัง นี่พี่ให้พี่การยืมเงินอีกแล้วเหรอก็พี่อดสงสารไม่ได้อ่ะรอบนี้มันโดนหนักเลยนะพี่ถ้าเขาเลิกตั้งแต่แรกเขาก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกฉันเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนฉันเข้าใจดีแต่ว่าพอพี่ช่วยไว้ไงฉันก็เลยคิดได้ถ้ามันคิดแบบอิฟได้ก็คงดีหันกลับมาทํางานเก็บเงินก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนั่นแหละคนเราอ่ะมันก็คิดไม่เหมือนกันหรอกพี่เราเตือนเขาได้แต่จะให้เราไปบังคับเขาอะมันก็ทําไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดพี่กันแกมาขอความช่วยเหลือพี่อีกพี่จะช่วยเขาอีกไหมโอ้ยอ้เข้าเว็บหน่อยแล้วกัน นี่ยี่เียวอะอีกหมุนนึงเฮ้ยโอ้ยนี่นะเออเจ๊ครับรอบนี้ผมขอกู้เงินสักหมื่นหนึ่งได้ไหมครับครับเจ๊ คงไม่แล้วแหละพี่ไม่อยากยุ่งกับมันแล้วไหนดอกถึงวันจ่ายนะเว้ยเออฉันฉันขอเวลาอีกสองวันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรีบหามาให้เลยกี่วันก็ได้ถ้าแกไหวอะ่ะ

ตำรวจครับซอยสิบห้ามีคนโดนทำร้ายที่หน้าโรงงานรีบเข้ามาดูหน่อยนะครับอ๋อหานมีนิฉันมีเรื่องอยากจะถามอ่ะแกสนิทกับกันใช่ปะ รู้เรื่องมันบ้างหรือเปล่าเรื่องอะไรอ่ะก็ข่าวที่กันมันหายตัวไปไงเป็นอาทิตย์แล้วนะยังไม่มีใครเจอเลยฉันก็ไม่ได้ติดต่อกันเหมือนกันอ่ะเห็นว่าโดนเจ้านี้ตามตัวอยู่หรือว่าโดนกุ้มไปแล้วแต่ครั้งล่าสุดที่ฉันเจอมันคือมันโดนซ้อมอยู่ที่หน้าโรงงานแล้วนะแต่ก็โชคดีที่ตำรวจมาช่วยทันหลังจากนั้นอก็ไม่มีใครเห็นหน้ามันเลยที่รู้ดีขนาดนี้ไม่ต้องมาถามฉันแล้วมั้ง ขนาดฉันกับพี่หานะยังข้อมูลไม่แน่นท่าพี่เลยฉันก็ฟังจากที่เขาเมสากันมาอีกทีนึงอะแต่เห็นหามมนเป็นเพื่อนก็เลยลงมาถามดูเผื่อจะรู้อะไรบ้างฉันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแกไม่ต้องมาถามเรื่องมันกับฉันแล้วนะฉันไปสืบกับคนอื่นก็ได้นี่ฉันกลายเป็นคนผิดอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกพี่ ถึงพี่ช่วยเขานะก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีจุดจบแบบนี้ฉันเคยบอกพี่แล้วไงวันหนึ่งเขาก็ต้องได้รับผลของการกระทำ<ม>แค่นี้พี่ก็ช่วยเขามากพอแล้วอย<ม>่คิดมากขอบใจเรามากนะ